เราจะมารีดขนมปังเรานิดนึงนะฮะ ให้ขนมปังเนี่ยเราแน่นขึ้น ประมาณนี้นะ นี่นะครับเราก็จะมาตัดขอบ ของขนมปังออกนะครับ เราจะเอาเฉพาะส่วนสีขาวนะครับ อย่างที่บอกท่านผู้ชมซื้อเป็นแบบตัดขอบมาเลยก็ได้นะฮะ แล้วเราก็มาหั่นเป็นเส้นนะฮะจะให้เป็นแบบเม็ดเต๋า เล็กๆนะฮะนี่นะฮะหั่นเป็นเส้น ให้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเป็นเต๋าเลยนะครับเนี่ย ให้เม็ดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พักไว้ก่อนนะครับ พอเราได้ขนมปังแล้วนะครับก็มาลงเป็นแป้งมัน จะเป็นแป้งมันไทยก็ได้แป้งมันฮ่องกงก็ได้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ ถึงสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มาเขย่า ให้แป้งมันเนี่ย เข้ากับขนมปังแล้วนะฮะ เราก็จะมาบีบ เป็นลูกชิ้นกัน วันนี้ทำเป็นลูกใหญ่นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าใหญ่มากนี่ก็จะแบบสุกยากนะครับ ตรงกลางไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ บีบบีบบีบนะครับนี่นะฮะบีบบีบบีบ ประมาณนี้ครับ เราก็จะนำขนมปังเนี่ยลงไปคลุกอย่างนี้นะฮะ กิ่งนิดนึงครับ เราก็จะมา กดให้ขนมปังเนี่ยติดกับตัวไส้กุ้งของเรานะครับ อย่างนี้นะฮะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ จะใช้อุณหภูมิร้อนไม่ได้นะครับสำหรับการทอดลูกชิ้นกุ้งต้องใช้น้ำมันอุณหภูมิที่น้ำมันต่ำไล่ไปนะครับแล้วเราก็มาลงลูกชิ้นกุ้งเราเลยนะครับ นี่นะฮะ เช่นเคยครับลง ของทอดนะครับลงจากด้านหลังไปด้านหน้านะฮะน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าหาตัว นี่นะฮะ ให้กุ้งเราเนี่ยลูกชิ้นกุ้งเราอ่ะสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เอาสีรวมถึงความกรอบทีหลังนะครับ อันนี้นะฮะ คนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เศษขนมปังที่หลุดออกมาอย่างนี้เราก็ คอยช้อนออกเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ช้อนออกเดี๋ยวน้ำมันเนี่ย จะดำนะเพราะว่าเกล็ดขนมปังที่หลุดออกมาเนี่ยจะไหม้นะฮะพอลูกชิ้นเราสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีก็ กำลังขึ้นแบบออกแบบ กำลังจะเหลืองนี้นะครับเราก็เร่งไฟเลยนะครับ เร่งไฟให้แบบ เอาสีรวมถึงความกรอบแล้วก็เป็นการไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ ใช้ไฟแรงไล่ไปเรื่อยเลยนะครับจังหวะนี้จะทอดไม่นานนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ นาทีถึงสองนาทีนะครับก็ได้แล้วนะฮะ ลูกชิ้นเราก็สุกแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นได้เลยนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ นี่นะฮะ สีกำลังสวยครับเวลาทานก็ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยกอจะอร่อยมากท่านผู้ชมนี่นะก็ฝากลองเอาไปทานกันดู